สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat วันนี้ผมไม่ได้ลงคลิป sky war นะครับทุกคนเพราะว่าผมโดนแบนนั่นเองนะครับก็ซึ่งอยากรู้ไหมว่าทำไมถึงผมโดนแบนก็สาเหตุที่ผมโดนแบนนะครับทุกคนก็คือ teaming นะครับก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่า teaming คืออะไรก็คือผมเล่นอยู่กับเพื่อน2คนใช่ไหมมีผมมีเพื่อนนะครับก็เพื่อน2คนเนี่ยก็คือคุยกันในดิสใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ไปเล่นในโหมดโซโล่ใน sky war ใช่ไหมก็คือยังไงเราแบบอยู่พวกเดียวกันอะแต่ว่าไปลุมเขา2-1อะไรประมาณเนี้ยก็โดนข้อหา teaming นะครับทุกคนก็น่าจะปลดแบนวันที่10เนาะที่ดูมานะครับก็ผมลงคลิปนี้ไปก็ได้ปลดแบนพอดีนะครับทุกคนคือแบบผมไม่รู้ไงว่าเกมแนวนี้มันมีแบนด้วยนะครับผมก็เลยทำไปโดยแบบไม่รู้อะก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะก็อย่าไปหาทำนะครับมันไม่ดีนะครับทุกคนมันก็เป็นเหมือนแบบ toxic อย่างหนึ่งนะโอเคก็สำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาให้ทุกคนดู Minecraft What Meme นะครับผมก็จะเป็นมีม Minecraft ที่แบบ ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่านะครับ let's go ไปก็ช่องที่เราจะดูภายในวันนี้นะครับทุกคนก็มาจากช่องโจซาครับเลยนะครับผมที่เขาจะรวบรวมมีมมาให้เราดูกันนะครับผมก็ถ้าใครผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูมีมของเรากันเลยดีกว่านะครับไป let's go โอเคมาอันนี้ยังไง Minecraft Logic Minecraft Logic โอเควาง Snowball ต้องจับผิดนะอันนี้ โอเควางขึ้นมา อันนี้ยังไม่มีอะไรแปลก โอเค อ๋ออันนี้คือวางบล็อกแล้วแสงไม่มีใช่ไหมโอเคโอเคโอเค แต่ถ้า พอจะเดาออกอันนี้วางเป็น อย่างนี้แทน ปั๊บ อ๋อ เรืองแสง โอเค รู้เรื่อง โอเควางบล็อกอันนี้ปิดเป็นบล็อก snowball ปิดไม่ได้อันนี้ไม่ได้แต่ถ้าเอา ถังมาวาง มีแสง logic โอเคมานี้เกิดมาตัดต้นไม้ปกติโอเคอันนี้ยังไม่มีอะไร ครับโอเคตัดต้นไม้ แล้วก็ทำโอเคทำเป็น plank อย่างนี้โอเค ไม่มีอะไร อันนี้โอเควางไป ทำพวงมาหนึ่งอันโอเคยังไม่มีอะไรแปลก อันนี้คุณหิมะนะคุณหิมะอันนี้ปกตินะครับผมคุณหิมะ แล้วมันจะแปลกยังไงมาดูกันโอเคทำเป็นบล็อกหิมะนะอันนี้โอเคเข้าใจได้ เหมือนว่าจะทำเป็น เอาเหมือนว่าจะทำเป็นไอ้นี่นะครับผม snowball นะเอ้ยไม่ใช่ snowball golem โอเคอันนี้ปกติ golem หิมะ มันมีอย่างนี้ด้วยเลย What เอาเราขี่ได้ด้วย แล้วพาเดินได้ด้วย อันนี้งง โอ้แล้วเวลาเดิน มีหิมะด้วย โอ้ logic โอ้โอเคอันนี้มาเกิดอยู่ในถ้ำไม่มีอะไรนะผมในถ้ำวันนี้ ยังไงจะมีอะไรแปลกหรือเปล่าโอเคเจอ lapis ขุดมา มีอะไรแปลกไหมดิ เดาอะไรไม่ได้เลยนะครับผมวันนี้ โอ้เพชรโอเคเจอเพชร ขุดเพชรมา3ก้อน โอเคเรียบร้อย แล้วยังไงต่อ แล้วมาตรงนี้ เจอโอ้เจอเพชรอีกแล้วโอ้ดวงดีนะนี่โอเคเจอเพชรอีกแล้ว ขุดมาโอ้กี่เม็ดวะเนี่ยโอ้เยอะ3 เม็ดโอ้4โอ้เยอะนะนี่ โอ้5ไม่ได้ไปดวงดีอย่างวะเนี่ยโอเค5ก้อน อันนี้ยังปกติอยู่นะยังไม่มีอะไรอยู่นะครับผม เอาตัวคราฟออกมา วางไป แล้วก็แครอทอย่าบอกนะว่า diamond แครอท ไหนลองกินลองกินลองกินนี่ลองกินลองกิน กินให้ดูไหม เอาแล้วกินได้ด้วย วู้ มี buff <laughs> มี buff ด้วยเพิ่มมา4หัวใจ แล้วก็วิ่งไว วู้ โอเคอันนี้เกิดมามี Apple Enchant อยู่1อันเมื่อกี้พิมพ์อะไรผมอ่านไม่ทันนะโอเคมี Apple Enchant อะไรยังไงต่อ อันนี้โอเคขุด obsidian ลงมาแบบนี้ โอเค game mode 0เหมือนว่าจะลงไปใช่ไหมลงไปแล้วกินแอปเปิลเยอะๆจะได้ไม่ตายหรือยังไง ถ้าผมเดาไม่ผิดโอ้ให้หัวใจเพิ่มเยอะขนาดนั้นอะ เอ้า What What ใช่หรือ ใช่เหรอ ผมว่าช่องนี้ตัวผมไม่ใช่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 ผมเคยลงไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ ไม่มีที่ยืนไม่ใช่ โอเคมาดูอันนี้มาดูอันต่อไปโอเคอันนี้มีอะไรเป็นพิเศษ โอเคอันนี้วางเป็นลามะทะเลทรายไปนะผม โอเค แล้วก็โอเควางลาวา ลาวาไหลลงมาไม่มีอะไรนี้ปกติ โอเค game mode 0นี้ไม่มีอะไร โอเคอย่าบอกนะ ว่า น้ำลายไฟ <laughs> อย่าบอกนะว่าน้ำลายไฟ น่ะ ไฟเบา อันนี้น่าจะเป็น ไอ้ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรน้ำลายไฟ <laughs> น้ำลายไฟด้านนี้โอเคมาดูอันนี้นะผมMinecraft Logic โอเค เอาเป็นว่าผมจะพูดคำว่า Logic ละกันนะครับผม Logic โอเคหยิบอ้อยหยิบทองขึ้นมาแล้วยังไงอย่าบอกนะว่า เอาอ้อยไปเผา ไม่ใช่โอเคเราผิด โอเคยังไง เอากระดาษไปเผา โอ้ไม่ได้โอเคมันต้องไปอย่างนี้อยู่แล้วมันไม่ได้ ถูก เอ้ยถูกต้องดีมันไม่ได้ ใช่ถูกแล้ว โอเคเอาโกนักเก็ตมา เพื่อ เอาโกนักเก็ตมาเผา โอเคมาดูอันนี้ดีกว่าอันนี้โอ้เจอ creeper ยังไงต่อโอเคยังไม่มีอะไรอย่าบอกนะว่า ระเบิดใช่ไหม โอเคอ๋อได้หัว creeper ใช่เลยใช่ อ๋อ มันได้หัวง่ายขนาดนี้เลยเลย อันนี้ก็คงได้เหมือนเดิมใช่ไหม หาตัวผมมันไม่ได้หรอก โอเคอันนี้ก็เดา เอาแล้วไม่ดอกแบบนี้เอา อย่าบอกนะว่าโอเคครับตัวค้ามาวางแล้วไงต่อ โอเค gunpowder 9 อันโอเค ฮะ เดี๋ยวคือ บล็อก gunpowder แล้วอย่าบอกนะว่า โกเลม creeper นะครับผม ปวดหัวเลย ถึงก็ปวดหัวเลยอันนี้โอเคมาตรงนี้วางโอเควางบล็อก gunpowder เหมือนเดิม ยังไงต่อก็อย่าบอกนะว่าโอเควางเหมือนเดิมโอเค golem creeper โอ้ อยู่ใกล้ไฟระเบิดโอเคมาดูอันนี้เกิดอยู่กลางทะเลทรายนะผมโอเคขุดมาไม่มีอะไรอันนี้ได้ stick มาเหมือนเดิม จะมีอะไรผิดปกติ โอเคเดี๋ยวทรายก็ทับโลกโอ้ ทำไมนี้เป็นลัน ซอมบี้ แบบไงอย่างนั้นหรือ โอเคมีซอมบี้ โอเคมีอะไรแปลกกว่านี้อีกไหมโอเคไม่มีแล้วนะมาอันนี้โอเค ทุบแครอทมา โอเคแอปเปิลอย่าบอกนะเอาแอปเปิลปลูกโอเคไม่ใช่ โอเคต้องระแวงไว้ก่อน โอเคอันนี้แอปเปิลเอาไปทำอะไร ไม่ใช่อ่ะ มันต้องใช้ข้าว อ้าวอันนี้ดังกว่าเดิม เดี๋ยวโอเคโอเคอย่าบอกนะว่าเอาแอปเปิลให้ ใช่ไหม มั่วแบบ 300% ค่าเนื้อวัวได้เป็นเนื้อไก่ อ๋อโอเคโอเค ไงต่อ โอเคโอเค อ๋ออันนี้ให้แครอทปกติโอเคเข้าใจได้ โอเคโอเคเมื่อกี้คือแบบ <laughs> อีหยังวะเอาแครอทให้วัว ออกลูกมาเป็นหมู ตีวัวได้เนื้อไก่ วัดอันนี้คือวัดของจริงนะอันนี้คือวัดของจริงนะครับผมโอเคอันนี้ตัดไม้มาไม่มีอะไร โอเคมา เดี๋ยวตัดไม้มาอันนี้เขาจะทำอะไรเนี่ย โอเค โอเคเจอเลวีนข้างล่างมีลาวานะผมโอเคมีเตียงนอนไม่มีอะไร ปึ๊บ โอ้ มีด้วยหรือ อันนี้ รั้ว ว้าวสวยอันนี้สวยอันนี้ใช้ได้เลย สวยสวยสวยนี่ถือว่าสวยเลยนะ อันอย่าบอกนะว่าเป็นไม้นั่นไง เฮ้ยเท่เท่เท่อันนี้เท่อันนี้เท่ อันนี้เท่อันนี้เท่ โอเคอันนี้เป็นลาย ไม้ขาวเฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่อันนี้เท่ เท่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 ใช้ได้ใช้ได้โอเคบาอันนี้ ยังไงอันนี้เป็นวงจร redstone เล็กน้อยที่ผมก็ไม่รู้เรื่องนะโอเควางนี้วางเข้าไป วาง repeater โอเควาง redstone แบบนี้ What คืออะไรวะตรงนั้น โอเคโอเค ขุดออกขุดออกก็หาย เนี่ย แล้วมันคืออะไร โอเควางมาอย่างนี้ โอเควางไฟ ปั๊บปั๊บวาง redstone ปึ๊บ โอ้เดี๋ยวนะ What คือ I don't know ไม่เข้าใจ โอเคผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ Minecraft What Meme นะครับก็ว่าสมชื่อนะแต่ละอย่างก็คือแบบ อีหยังวะ <laughs> ก็สมชื่อเลยนะผมโอเคสำหรับคลิปพายในวันนี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้เวลาพอสมควรกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิปพายในวันนี้เนาะก็ได้ชอบคลิปนี้แล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปพายในวันนี้ ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับมีมวัด